สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ระหว่างที่เรารอนะคะ เรารอประตูเปิด แล้วก็เตรียมตัวบินไปฮ่องกง ไม่ค่ะคลิปค่ะ
ผมทำคลิป
ระหว่างเตรียมตัวเดินทางไปฮ่องกงค่ะ วันนี้อ๋อมแอ๋มจะขอมาพูดความในใจได้ไหมคะ <chuckles> ดูซิว่าเราอยู่กับใครบ้าง นี่พี่นิกกี้ค่ะ
สวัสดีครับผม
เอาเป็นว่าทริปนี้ พี่น้องสิได้เบิ่งคลิปแบบ อะไรเนี่ย วิดีโอไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้
<laughs> ลิขสิทธิ์นั่นน่ะ
แต่ว่าหนูบ่ได้เปิดรายได้ดอกตอนนั้น นี่ไงคะ เราอยู่กับใครบ้างพี่มหาครับผม
สวัสดีครับ
มายืนชาร์จแบตอยู่นี่เนาะเรา
ผมมาพึ่งบารมีเพิ่น
พี่มหาเคยไปต่างประเทศกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ไม่เคยเลยครับ ขึ้นเครื่องบินก็ครั้งแรก
เออ อ้าว อ้ายบอกว่าอ้ายเฮ็ดงานอยู่นี่แหม อ้ายบอกว่าอ้ายเป็นนักบินอยู่นี่แหม
ใช่แต่ก่อนผมทำงานสายการบินนี่แหละครับ
ไม่คิดเลยว่าพี่มา <chuckles>
แล้วกันนี่ค่ะผู้หนึง นี่ค่ะ
อ้าว คือหัวเอา
คุยกับนักบินเหรอ
อ่ะคุยกันเล่าแล้วค่ะมื้อเช้าว่าหันคุยแล้วเปิด
คุยกับนักบินแล้วยังคะ บ่ หนูน่ะเพิ่งรู้ไงว่าอ้ายเลาเป็นนักบินอยู่นี่
เออรายงาน
ก็เลยว่า
ถึงคิวพี่นิกกี้แล้วค่ะพี่น้อง
อ้ายเฮ็ด อยู่นี่จักปีแล้ว
ถึงคิวพี่นิกกี้แล้ว
อันส่วนมากนะครับผม
อาชีพเก่าแม่นบ่
อาชีพเก่าผมเป็นนักบินแต่ว่า
เคยครับ
ไปใช้มาเนี่ย
ผมไม่ได้บินอยู่นี่ครับ
โอ้ในไทยนี่เยอะ
ไม่ได้บินอยู่นี่
แต่ต่างประเทศบ่เคย
ครับผม
แล้วไปบินที่ไหนอะ
ผมบินในหมู่บ้านครับ
แต่ในไทยไปมาแล้ว
บินในหมู่บ้านค่ะ ป๊าด เครื่องบินนี่บ่แบบ
ตัดการ
แต่ว่าเราต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าเรามีสายการบินที่
แมนครับ
รอบจัดมากเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เครื่องบินทหาร ส่วนใหญ่เป็นเครื่องบินทหาร
เออ
ต้องบินตอนเช้าถ้าบินสายอดข้าว
อา ถ้าบินสายอดข้าวต้องบินเช้าๆค่ะ เช้าแบบเช้าตรู่แบบไก่ขันเลย
ใช่ครับ
พระอาทิตย์ขึ้นนี่คือพร้อมบินเลยนะคะพี่น้องคะ
แมน แต่ว่าก่อนบินนะครับมันสิมีเสียงสัญญาณนะครับ
อา สัญญาณแนวใดคะ
สัญญาณจะดังขึ้น มิง
<laughs>
โอ๊ยโอ้ละหัวเจ้าของ
<chuckles> พี่น้องคะ
แต่ว่าพวกแอร์บัสก็มีแต่ว่าแอร์บัสเขา
เม็ ง ๆประมาณ 3 เทื่อ
ครับ
ใช้ใน
นั่นล่ะคือสัญญาณที่นักบินเขาถึงจะออกบินค่ะ
เป็นจังหวะ แมน ต้องมีสัญญาณก่อนได้พี่น้องคันบ่มีสัญญาณนั่นเพิ่นสิบ่ออกมาจาก
ค่ะ ห้ามออก
ขึ้นลุง
จาก
<chuckles>
ห้องส่วนตัวเพิ่นนะครับ
เออ
เราต้องไปตีสัญญาณให้เพิ่น
ของส่วนตัว
เพิ่นจัง สิออกมาจากห้องส่วนตัวเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิ ไปเป็นแถวเลยครับเครื่องบินนี่ไปเป็นแถว
มี
ขาดไม่ได้คืออุปกรณ์สำคัญ
มีอุปกรณ์สำคัญในการบินพร้อม
บาทครับพี่น้อง
<laughs>
บิณฑบาตพี่น้อง
สรุปว่าบิณฑบาตค่ะ
พี่น้องอย่าดราม่าเด้อ
บ่แม่นเดะ
อืม
หนูก็คิดว่าเลาเป็นนักบินอยู่นี่แต่เก่า นึกว่าแบบเลาเคยเฮ็ดงานในสนามบิน
สัญญาณคือกันเลยเด้
เกี่ยว
สนามบินเครื่องบินสิขึ้นก็มีสัญญาณคือกัน
โอ้ บัดใดแท้ค่ะ เป็นนักบิณฑบาตนะคะ สาธุค่ะ <chuckles> จั่งซี้ก็ว่าสอยค่ะพี่น้องคะ
ครับ
เว้านัวหัวม่วนนะคะ ก่อนเราสิออกเดินทางไป อ๋อมแอ๋มมีอะไรขอพูดความในใจกับ
ได้ไหม
FC แฟนคลับสุดว้าวเลยค่ะ ขอพูดความในใจหน่อยนะคะ มันอัดอั้นมานานมาก พี่มหา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว หนูขอพูดความในใจได้ไหม
ได้ครับ คือ
คือ
อหยังนางเอกสิเว้าเรื่องหยัง คือตอนนี้ได้ข่าวว่าช่อง YouTube ของนางเอกอ๋อมแอ๋ม ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
90,000 เกือบ 2,000 แล้ว
90,000 เกือบ 2,000
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีอหยังที่ว่าสิเฮ็ดให้ FC
หนูนั่นมีแนวสิเฮ็ดให้
มี
FC แฟนคลับ ให้ฟรีเลย ให้เป็นของขวัญเลย
โอ้สุดยอด
ใช่ ให้เป็นของขวัญ ให้เป็นของขวัญกับ FC ของหนู ทำเป็น บอกไปเลยว่าให้ หนูจะทำเสื้อครบรอบ 1 ปี อ๋อมแอ๋ม เพชรบ้านแพง ซึ่งก็ผ่านมาแล้วค่ะ ครบรอบ 1 ปี แต่เสื้อตัวนี้คือจะเป็นเสื้อที่แจกให้ FC
แต่
100 ตัว 100 คน
ต้อง
แต่ต้องมีแต่ค่ะ
ในโลโก้เสื้อนั้นต้องเป็น 100,000 sub
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าสิขอพี่น้อง FC ที่เป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและ FC หลาย ๆ ช่องนะครับ
ค่ะ
ถ้าภายใน
ภายใน ทริปนี้อ้าว
โอ้คลิปนี้
ทริปนี้เรามา 8-11 ค่ะพี่น้องคะ 8-11 เป็นทริปฮ่องกง ถ้าภายในทริปนี้ ถ้าช่องอ๋อมแอ๋มทะลุ 100,000 ซับ ขอกำลังแรงใจจากพ่อๆแม่ๆพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ภายในทริปนี้ 3-4 มื้อนี้นะคะ ถ้าทะลุแสนซับได้ อ๋อมแอ๋มจะทำเสื้อแจก FC 100 ตัว
100 ตัว
ใช่ค่ะ ในเสื้อก็จะเป็นแสน Subscribe ด้วย
เสื้อนี้ต้องสวยแน่นอน
ต้องสวยแน่นอนแต่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้
แต่ว่า ถ้า
ถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ไม่ช่วยอ๋อมแอ๋ม บ่ช่วยให้ช่องหนูครบแสนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ฝากพี่น้องเมตตาแหน่เด้อจ้า อยากได้แสนซับก่อนเปิดวงค่ะพี่น้องคะ ถ้าเป็นไปได้ภายในทริปนี้คือ ถ้าพี่น้องเมตตาแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยดันให้ครบแสน อ๋อมแอ๋มจะทำเสื้อแจก FC ที่น่ารักของหนูทุกคนนะคะ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องค่ะ นี่คือความในใจที่อยากบอกที่อยากเว้านะคะ <chuckles> สิได้อยู่บ่ล่ะอ้ายมหา
มันต้องได้เลยคันพี่น้องยังรักแล้วก็ยังติดตามและยังให้กำลังใจนางเอกอ๋อมแอ๋มอยู่ในตอนนี้นะครับ ยังไง
เติมกำลังใจให้หน่อยนะคะ
แค่เหลือแค่ประมาณ 8,000 นะพี่น้องบางเทื่อนะพี่น้องติดตามมื้อนี้อาจจะเกือบฮอดแล้วเดะ
ใช่ไหมคะ
แม่
เพราะว่าอ๋อมแอ๋มน่ะตั้งใจว่าทริปเนี้ยก็คือจะถ่ายอย่างต่ำเลย
น
คืออย่างน้อยวันละ 5 คลิป ก็คืออย่างต่ำ จะถ่ายคอนเทนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามว่า การมาฮ่องกงครั้งนี้ ครั้งแรกในชีวิตของอ๋อมแอ๋มเนี่ย เราจะต้องได้เจออะไรบ้าง ต้องได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ต้องแบบอะไรยังไงแบบไหนบ้าง ก็คือให้พี่น้องได้ตามติดเลยอะค่ะ ในช่วงที่เราพักวง เพราะว่าส่วนมากทุกคนก็จะติดตามเราใน part ของการทำงาน แต่การ
แม่นครับ
มาพักผ่อนมาเที่ยวแบบเนี้ย พี่น้องบ่ได้เห็นมุมนี้ของพวกเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ แสนซับค่ะพี่น้องคะ อีก 8,000 ค่ะพี่น้อง ขอกำลังแรงใจแหน่เด้อจ้า
เอาคันพี่น้องให้กำลังแรงเชียร์แรงใจจั่งใดแอดมินมาหาก็ขอจักโตแหน่มื้อ
เออ ก็ยังมีที่ว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้า
อืม
พ่อแม่พี่น้อง FC ไม่เมตตาเราค่ะ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องนะคะ นี่คือความในใจนะคะ
อ้าวเดี๋ยว
ช่วยเขาหน่อยนะ
พูดถึงเรื่องอันนั้นหน่อย
ครับผม
ถ้าอีกประตูหนึ่งคือแฮตทริกเลยนะ
แม่นบ่
แม่น
เสียดายแบบเวลามันเบิดก่อนไหมค่ะ
คันเวลาบ่หมดผมเชื่อว่านางเอกอ๋อมแอ๋มยิงได้อีกแน่นอนเพราะว่าเบิ่งในเขาเรียกว่าอะไรนะ Spirit ในการเตะฟุตบอลเหมือนมืออาชีพมาก
ก็คือทุกคนรู้ไหมว่า ตอนที่ลงไปแบบแมตช์แรกน่ะ คือเขาเจ้าแบบ เขาเจ้าตกใจมาก ป๊าด ไม่คิดว่าอ๋อมแอ๋มจะเตะบอลเป็น แล้วก็แบบจะวิ่ง วิ่งแล้วแบบว่าก็คุบหนูจั่งซี้นะ
และที่สำคัญคือเขาเอิ้นว่าต้น <chuckles>
ก้นขี้ทั่งค่ะ เทิงคุบหนู เทิงสไลด์ เทิง โอ๊ย สารพัดอย่าง แต่ว่าก็เตะเข้า 2 ประตู ก็เลยแบบกลายเป็นที่โจษขานในสนามเมื่อวานเลย สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ดังแรงค่ะมื้อวานนี้ แบบ
ขึ้นอันดับหนึ่ง
ขึ้น ถามว่าขึ้นอันดับ 1 ไหม ไม่ได้ขึ้นอันดับ 1 ค่ะ เพราะว่ามีคนที่เขาเตะ เขาเป็นดาวซัลโว เขาเตะเข้า
อ๋อ
4 ประตู
ลืมถามเลยว่า
แต่ของหนูอะได้ เตะได้ 2 ลูก เตะได้ 2 ลูก แต่ว่าคือได้ใจคนมาก เพราะว่าแบบลีลาแบบแพรวพราวจั่งซี้แหม
อืม
เออ
ลืมถามเลยว่าได้ที่เท่าไร
อะไรนะคะ
ได้ที่เท่าใด
เมื่อวานได้ที่ 3 ค่ะ เตะบอล <chuckles> ได้ที่
อ๋อ
3 แต่ว่าบ่ได้รางวัลดาวซัลโวนำเพิ่น เพราะว่าสิ
เอาชนะบ่สรุป
ได้ที่ 3 ค่ะ
อ๋อได้ที่สาม
ค่ะ แต่ว่าเตะเข้า 2 ลูก
อืม
นี่
ลงไปบ่พอนาทียังบ่ฮอดนาทีดอกลงไปฟุตบอลกระเด็นมาใส่ขาเข้าโกลซ้ำ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
<chuckles> อา
นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นที่มามื้อวานพี่น้องก็ให้ความสนใจแล้วก็ติดตาม ถามเรื่องนี้แบบเยอะมาก ก็เป็นกีฬาที่อ๋อมแอ๋มชอบมากในวัยเด็กนะคะ ก็คือฟุตบอล เป็นกองหน้าตั้งแต่เรียนประถมแล้วค่ะ แต่มันก็ห่างมานานมาก นี่เพิ่งก็ได้มาเตะอีกที ก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลย ก็คือลงสนามเลย อาการตอนนี้ก็มีฟกช้ำเล็กน้อยนะคะ
พี่น้องสมมุติว่านางเอกงามขนาดนี้ความสามารถมากขนาดนี้ทั้งเล่นกีฬาทั้งร้องรำทำเพลงซุอย่างเป็นขนาดนี้พี่น้องมาติดตามได้เลยต้องฝากติดตาม
ขอกำลังแรงใจเด้อค่ะพี่น้องคะ อันนี้อ้อน อ้อนมากเลยนะคะเนี่ย อ้อน อ้อนนะคะ ทุกคนคะ ขอกำลังใจให้อ๋อมแอ๋มด้วยนะ สิถ่ายให้หนำใจเลย เบิ่งให้หนำใจเด้อ ทางบ้านนั่นเด้อ ขอบคุณครับ